พี่น้องที่รักทุกท่าน พวกเราทุกคน คงจะจำได้ว่า หลังจากพระสงฆ์เสกศีลแล้ว พระสงฆ์จะบอกให้ บรรดาสัตบุรุษ ให้แสดงความเชื่อพร้อมกัน โดยที่การแสดงความเชื่อนั้น เป็นบทภาวนาว่า พระเยซูเจ้าได้ทรงสิ้นพระชนม์ พระเยซูเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนชีพ และพระเยซูเจ้า จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ข้อความดังกล่าว เป็นการตอบปัญหาเรื่องวันสมโภช พระเยซูเจ้า เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ หลังจากวันปัสกาเป็นเวลา 40 วันด้วยกัน เป็นวันระลึกถึงพระเยซูเจ้า เสด็จขึ้นสวรรค์ ความจริง วันสมโภชนี้ ตรงกับวันพฤหัสที่ผ่านมา แต่เพื่อเปิดโอกาส ให้สัตบุรุษมีโอกาสมาร่วมสมโภช เราจึงเลื่อนมาเป็นวันอาทิตย์ ในพระศาสนจักรจารีตตะวันออก วันสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์ เป็นการแสดงให้เห็นว่า งานถ่ายคู่ของพระองค์นั้น สำเร็จไปแล้ว สำหรับพระศาสนจักรจารีตตะวันตกก็คือบรรดาพวกเราทุกคน วันสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ แสดงให้เห็นว่าพระองค์ได้เสด็จสู่สวรรค์ด้วยอำนาจของพระองค์เอง พระองค์ได้เสด็จไปที่ภูเขามะกอกเทศ ใกล้กับเบธานี คือสถานที่พระองค์ ได้เสด็จจากโลกนี้ เพื่อกลับไป สู่เมืองสวรรค์ พี่น้องที่รัก วันฉลองพระเยซูเจ้าทรงสิ้นพระชนม์ และกลับคืนชีพ เป็นวันที่ให้ความหมาย แก่เรา ให้ความหมายแก่เราว่า เราเชื่อในพระเยซูเจ้า ที่ไม่ได้สิ้นพระชนม์ แล้วก็ตายไป แต่เราเชื่อในพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตาย พระองค์ชนะบาปและความตาย หลังจากพระองค์กลับคืนชีพแล้ว พระเยซูเจ้าใช้เวลาประมาณ 40 วันด้วยกัน ในระหว่างเวลา 40 วันนั้น พระองค์ได้แสดงตัวแก่บุคคลมากมายเป็นต้นผู้ที่มีความเชื่อในพระองค์ บุคคลแรกที่เป็นประจักษ์พยานเรื่องการกลับคืนพระชนชีพของพระเยซูเจ้าคือ มารีชาวมักดาลา ซึ่งได้วิ่งไปที่ประตูพระคูหาตอนเช้าตรู่วันอาทิตย์ และไม่พบพระศพ เธอจึงวิ่งไปบอกกับบรรดาพระสาวกว่า พระศพของพระเยซูเจ้านั้นไม่อยู่ในพระคูหาแล้ว พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย มารีชาวมักดาลา กับยอห์นสานุศิษย์ของพระเยซูเจ้า คือบุคคลที่เชื่อในการกลับคืนชีพของพระองค์ ต่อมาอีกหนึ่งสัปดาห์ พระเยซูเจ้า ผู้กลับคืนชีพ พระองค์ได้ปรากฏกายแก่บรรดาสานุศิษย์ของพระองค์ ที่ประชุมอยู่ในห้อง และพระองค์ได้ทักทายพวกเขาว่า สันติสุขจงมีแก่ท่าน นั่นคือกลุ่มที่สอง ที่มีความเชื่อในพระเจ้าผู้กลับคืนชีพ และอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือขณะที่พระเยซูเจ้า กำลังเดินทางไปที่เอมาอุสทางใต้ของกรุงเยรูซาเล็มประมาณ 8 กิโลเมตร มีสานุศิษย์สองคนกำลังคุยกัน ถึงเรื่องของพระเยซูเจ้า และขณะนั้นเองมีแขกแปลกหน้า ร่วมเดินทางมาด้วย แต่เขาจำพระองค์ไม่ได้ เมื่อจำพระองค์ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้มีความเชื่อในพระองค์ แต่ขณะที่ทั้งสามกำลังจะเดิน ผ่านเมืองเอมาอุส ศิษย์ทั้งสองคน ก็บอกว่าใกล้เวลาใกล้ค่ำแล้ว ขอพระองค์จงอยู่กับพวกเราเถิด และพระเยซูเจ้าที่ดูเหมือนจะเสด็จผ่านไป พระองค์ได้เข้าไปที่ในบ้าน และขณะที่ร่วมพิธีบิดขนมปังนั่นเอง เขาก็จำพระเยซูเจ้า ผู้กลับคืนพระชนชีพได้ พี่น้องครับเหตุการณ์นี้เหมือนกับเหตุการณ์ที่พี่น้องมาร่วมในพิธีมิสซา เวลาที่พระสงฆ์ ได้ชูศีลมหาสนิทขึ้น ในเวลานั้น เป็นเวลาที่พี่น้องประกาศความเชื่อว่า พระเยซูเจ้าที่อยู่ในศีลมหาสนิทนั้น เป็นพระเยซูเจ้าองค์เดียว กับที่ได้กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย นี่คือเหตุการณ์3เหตุการณ์ ในระยะเวลา 40 วัน เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าพระองค์ กลับเป็นขึ้นมาจากความตายอย่างแท้จริง และต่อมาอีก เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น หลังจาก 40 วันแล้ว พระเยซูเจ้าพระองค์จะเสด็จกลับไปหาพระบิดาของพระองค์ ก็คือวันสมโภชพระเยซูเจ้า เสด็จขึ้นสวรรค์ในวันนี้ พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ เสด็จไปหาพระบิดาของพระองค์ และพระองค์ ก็จะประทับอยู่ณเบื้องขวาของพระบิดาเจ้า รอวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็คือ ในวันสิ้นพิภพ เพราะฉะนั้น ขอทบทวนนิดนึง เวลาที่พระสงฆ์ บอกกับพี่น้องหลังถือศีลว่าให้เราประกาศความเชื่อ และเราก็ประกาศความเชื่อว่าพระเยซูเจ้า ได้ทรงสิ้นพระชนม์ พระเยซูเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนชีพ พระเยซูเจ้า จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนนะครับพี่น้อง ความเชื่อ ของเราคริสตชน เป็นความเชื่อที่ควบคู่กับความหวัง เราไม่ได้เชื่อพระเยซูเจ้าอย่างเดียว แต่เราหวัง ที่จะอยู่กับพระองค์ ในวันที่เราจากโลกนี้ไป เพราะฉะนั้นไม่วันใดก็วันหนึ่งที่เราต้องจากโลกนี้ไป ความเชื่อและความหวังสอนเราว่า เราตายพร้อมกับพระองค์ เราจะกลับคืนชีพพร้อมกับพระองค์ และเราจะอยู่กับพระองค์ เสมอ และตลอดไปด้วย พ่อมีโอกาสไปส่งศีลเจิม สัตบุรุษคนหนึ่ง ซึ่งหมอลงความเห็นว่า เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย และคงจะมีเวลาอีกไม่นาน เมื่อเวลาที่มีโอกาสไปเยี่ยม เพื่อจะไปส่งศีลเจิมให้นั้น ปรากฏว่าคริสตชนคนนี้ เขาเตรียมตัวเป็นอย่างดี เขากำลังรอพระเยซูเจ้า และเมื่อมีโอกาสไปถึง พ่อก็มีโอกาสได้บอกกับเขาว่า ให้เตรียมตัว รับศีลเจิม ให้เตรียมตัว รับศีลอภัยบาป ให้เตรียมตัว รับศีลมหาสนิท สายตาของสัตบุรุษคนนั้น ส่อประกายของความหวังอย่างแท้จริง เขามีความหวังว่า แม้เขาจะต้องตายไปเพราะโรคที่กำลังก่อกินเขาอยู่นั้น แต่เขาก็มีความหวังว่า เมื่อเขารับศีลเจิมแล้ว เขาจะมีโอกาสที่จะไปอยู่กับพระเยซูเจ้า และบรรดาลูกๆหลานๆที่อยู่ณที่นั้น ทุกคนก็เบาใจ เพราะแม้ว่าบิดาของเขาจะเสียชีวิต แต่ไม่ได้หมายความว่า จะเสียชีวิตนิรันดร พี่น้องที่รักครับ พวกเราคริสตชน เรามีความเคารพพระเยซูเจ้า เรามาติดตามพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าที่จะให้ความหวังแก่เราตั้งแต่วันที่เรารับศีลล้างบาป จนกระทั่งถึงวันที่เราจากโลกนี้ไป ศาสนาของเราเป็นศาสนาแห่งความหวัง ก็หวังว่าพี่น้องทุกคน คงจะเข้าใจดีว่า วันสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์นั้น เป็นวันที่ให้ความหวังแก่เรา พระเยซูเจ้าเสด็จจากเราไปแล้ว แต่พระองค์ไปเตรียมที่ให้เราในสวรรค์ และวันหนึ่งถ้าเราต้องจากโลกนี้ไป เราก็จะไปอยู่กับพระองค์ในสวรรค์นั่นเอง ข้าแต่พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงรับสภาพมนุษย์ และมาประทับอยู่ท่ามกลางเรา เพราะทรงรักเรา พระองค์จึงยอมตายเพื่อเราทุกคน เพราะพระองค์คือพระเจ้า พระองค์จึงชนะความตาย และกลับคืนชีพในวันที่สาม วันนี้พระองค์เสด็จกลับไปหาพระบิดาของพระองค์ และบิดาของเรา แต่พระองค์ทรงสัญญากับเราว่า จะอยู่กับเราไปจนสิ้นพิภพ และพระองค์จะส่งพระจิตเจ้ามาให้แก่เรา เราจงชื่นชมยินดีและขอบคุณพระเยซูเจ้า เชิญพระจิตเจ้าเข้ามาชำระและเปลี่ยนแปลงเรา เพื่อจุดไฟความรักของพระองค์ในตัวเราตลอดไป ขอให้วันสมโภชพระเยซูเจ้าทรง เสด็จขึ้นสวรรค์ในวันนี้ เป็นวันแห่งความหวังที่แท้จริง เป็นวันแห่งความสุขของเราคริสตชน เป็นวันที่เราประกาศชัยชนะ เป็นวันที่เรากำลังเดินก้าวหน้าต่อไป ในวันพรุ่งนี้ด้วยความหวัง แม้เราจะมีปัญหาชีวิตมากมาย แต่เราก็ยังมีความหวังในชีวิตหน้า ชีวิตนี้ มันอาจจะสั้นเกินไปสำหรับเรา ชีวิตนี้มันอาจจะลำบากเกินไปสำหรับเรา ชีวิตนี้ มันอาจจะเป็นชีวิตที่เราไม่ต้องการ แต่ยังมีอีกหนึ่งชีวิตหลังความตาย เป็นชีวิตนิรันดร ซึ่งมีแต่พระเยซูเจ้า ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์นั้น พระองค์กำลังเตรียมที่ในสวรรค์ สำหรับเราทุกคน ให้เราเป็นประชากรของพระองค์ ที่มีความหวังเสมอ เราจะไม่สูญเสียความหวัง ตราบใดที่เรายังเชื่อว่าพระองค์นั้น ยังอยู่เคียงข้างเรา ข้าแต่พระเยซูเจ้าผู้เสด็จขึ้นสวรรค์ ขอพระองค์โปรดนำทางลูก ให้ลูกเดินทางในทางที่ถูกต้อง ข้าแต่พระเยซูเจ้าผู้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ขอพระองค์โปรด เดินเคียงข้างลูก เพื่อพยุงไม่ให้ลูกนั้นล้มลง ข้าแต่พระเยซูเจ้าผู้เสด็จขึ้นสวรรค์ ขอพระองค์ประทับอยู่เบื้องบน เพื่อจะได้ชี้แนวทางการดำเนินชีวิตแก่พวกลูก ข้าแต่พระเยซูเจ้าผู้เสด็จขึ้นสวรรค์ ขอพระองค์โปรดเสด็จมาเบื้องหลังพวกลูก เพื่อคอยป้องกันไม่ให้มีอันตรายใดๆทำให้ลูกเสียความเชื่อ ข้าแต่พระเยซูเจ้าผู้เสด็จขึ้นสวรรค์ ขอพระองค์โปรดประทับอยู่ภายใต้ พวกเราทุกคน เพื่อให้เรามีความเชื่อที่มั่นคง มีความหวังที่ไม่เปลี่ยนแปลง และมีความรักต่อพระองค์ตลอดไปอาเมน